สวัสดีครับ ผมนายวิสุทธิ์สามารถกิจ วันนี้จะมาทำคลิปวิดีโออธิบายเว็บไซต์ที่ผมกับเพื่อนได้พัฒนาขึ้นนะครับ โดยเริ่มต้นพวกเราได้หาเทมเพลตจากเว็บไซต์ Star Bootstrap เพื่อนำมาใช้นะครับ โดยผมคิดว่านี่จะเป็นการทำงานแบบ low code ครับผม และนี่คือหน้าตาเว็บไซต์ของเราครับ จะมีปุ่ม button เมนูอยู่ด้านบนขวานะครับ เมื่อกดหัวข้อนั้นๆ ตัวเว็บไซต์จะมีการเลื่อนไปที่หัวข้อที่เราเลือกครับ ในส่วนเนื้อหานะครับ จะมีเพศหญิง เพศชาย ความสำคัญครับผม ในหัวข้อความสำคัญเมื่อกดไปจะมีอินเทอร์เฟซเด้งขึ้นมาครับ และในส่วนหัวข้อเพศหญิงและเพศชาย เมื่อกดไปจะนำไปสู่เว็บ บี เอ็ม ไอ Calculator ครับ จะมีการให้ใส่น้ำหนักกับส่วนสูงและคำนวณครับผม นี่ครับ และนี่จะเป็น source code ของหน้าเว็บ บี เอ็ม ไอ Calculator ครับ ในส่วนนี้จะเป็น JavaScript ครับผม การคำนวณค่า บี เอ็ม ไอ นะครับ จะมีคำสั่ง if ถ้าค่า บี เอ็ม ไอ อยู่ในช่วงช่วงหนึ่ง จะมีการกำหนดให้แสดงผลตามที่กำหนดครับ และเราใช้ Firebase ในการ deploy เว็บไซต์ให้ออนไลน์ สามารถให้ผู้อื่นเข้ามาชมเว็บไซต์ได้ครับ ก็จะมีการอธิบายเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ